พี่
โอ
อุ้้
ย
ย นี่ ดอกกำลังงามๆท้องกำลังขาวๆครับผม อุ้ย
สองดอก
อุ้ยอย่ามาไม่สองพี่
พี่
พี่
โอ้ย
อุ้ยพี่
เอาแทบพี่ก้อนมาเนี่ย คิดว่าสิบ่ออกครับผม
นี่ดอกน้อยๆก็มีเด้ บ่าวพุ่มก็เห็นบ่าวต้นก็เห็นนำกันครับนี่ หุ่น
โอ้ยหลายอยู่หลาย
อุ้ย สามสี่ดอกไปเลย บ่
สองบ่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาพบกับสองบ่าวอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าเลยล่ะครับมื้อนี้
สวัสดีอีกมือหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
สองบ่าวกับผ้าลงทงลงทาครับผมหาเห็ดเสม็ดที่เก่าครับ
แม่นครับ
แต่ว่ามือนี้มาโซนใหม่หมายใหม่เนาะ
แม่นครับผม
ครับผม
ที่แฟนสองบ่าวเคยได้ตั้งแต่เดือนต้นครับบ่เคยมาเบิ่งจักเที่ย
ครับ คลิปมื้อนี้กับประจำวันที่17 กุมภาพันธ์เนาะ
แม่นครับผม2569ครับ
ครับ
คลิปใหม่ครับผม
เป็นคลิปใหม่ของปีนี้ครับผม
เห็นอยู่นี่ดอกเดียวนี่แต่ดอกหน่อยเพิ่นขึ้นมาอยู่เลย เนี่ยก็เพิ่นพอถิ่มไปเบา บ่ได้มาจักเที่ย
ยังพออยู่เนาะ
แม่นครับผม
ไปทำไปหลุนมือกับสองบ่าวครับผมดอกแรกแห่งงานครับผม
ครับไป
ขาวหน้าฝั่งงามๆครับ หมองเก้าหมองเดิม
หมองเก่าครับผม
สามดอก
สามดอกงามๆครับผม เมื่อนั้นได้อยู่นี่ดอกเดียวครับนี่ ท้องขาวๆครับผม
หวาน จ่วยๆครับ
บานอีกแล้ว พี่น้องก็ว่าตัวแต่ข่อยเจ้าเบาไว้ทัน
<laughs> หวานจ่วยๆอีหลีครับผม
ช่วยอีกแล้ว แต่ว่าสองบ่าวกินบ่ขมเนี่ยครับต้มน้ำออกสามน้ำครับ
ครับ ไปเลาะเบิ่งกับสองบ่าวครับผม ดอกเป็นยอมเป็นยอม
นี่ ท่านนี่ได้เก็บอยู่สองหม่องหม่องพูดหม่องเก็บว่าห่างกับหม่องนี่นะครับ
แม่น
ความกว้างกันได้อยู่หม่องนี้ อุ้ยดอกน้อยๆก็มีอยู่พี่
นี่บ่
แมนหุ่นห
กำลังออกใหม่ครับ
ม่องเก่าอยู่แล้วครับนี่ หม่องไหนเคยออกเพิ่งก็สิออกครับ โอ้นี่หาดอกแล้ว
ไม่ว่า
นี่ข้างใต้เห็นป่ะ
โอ้ดอกงามอยู่
งามอยู่
นี่ไปหลายหม่องหลายหม่องอยู่ครับผม
แม่นครับ เลาะไปเรื่อยครับ
ครับ
โอ้พี่ก็นี่สอง
เฮ้ย
นี่
โอ้ยดอกงามจัง
ดอกงามนี่ สามหมดตัวนี้พี่
โอ้ย
มันตัวนี้เพิ่นบวมน้ำ
ขาวงามเลยครับ
ทองขาวๆเลยครับผม
คุณได้ป่าดอกหนึ่งมีข้างใน คุณ
โอ้คุณ
สองดอก
งั้นบอก
นี่
โอ้ย
โอ้ย
หัวดู โอ้ยแต่หม่องเดียวนี่ก็ได้หลายตัวนี้
นี่อีกบ่
นี่ครับ เห็นบ่ ส่องมันที่ดีดี
ดอกงาม สีได้เข้าสี
เนี่ยมันช่วยข่อยเลยเด้อ
เดี๋ยวก่อนเห็นดอกน้อยไว้อีกเด้
ยังเรื่องบ่ได้เลยครับ
นี่บ่ เดี๋ยวไปอีกคู่หนึ่ง เห็นดอกน้อยไว้หลายอยู่
ว่าคู่สุดท้ายอะดอกน้อยหลาย
เห็ดอิหยังแดง
เห็ดผึ้งแดง นะ ผึ้งแดงหน่อยบ้านเฮา อุ้ย
อันนี้ดอกงามเลย
นี่ครับ ฝั่งนี้นะเห็นดอกน้อยไปหลายอยู่ นี่ครับ โอ้ย คุณเอาดอกใหญ่เลย
ใส่
นี่ คุณ โอ้ย
โอ้ย
ปาด มึงเนี่ยครับ นี่ นี่
ดอกใหญ่หนึ่ง
ยังแซ่บไปได้ดอกเนี่ยนี่ เนี่ย โอ้ย
อุ้ย ดอกงามครับผม
ฟังอยู่
นั่น นั่น นั่น
นั่น นั่น เห็นบ่ นั่นนี่เลย กระทุงอ่ะ
เพิ่งเห็น ค่อยๆย่างไป
ค่อยย่างค่อยซองครับ
โอ้พอหลายอยู่ครับผม
ว่ามื้อนั้นดอกน้อยจงไว้หลายอยู่ครับฟัง
เหลืออีกสองหน้าเนาะว่าได้ออกอยู่
แม่นครับ
ว่าสิไปซ่อมมึงอยู่ครับผมนี่แหละ
พอรอบก่อนที่ไปนะเพิ่นยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเขาครับ
ครับ
เคยออกอยู่ สองดอกครับ
ใช่
พี่
โอ
อุ้้
ย
ย นี่ ดอกกำลังงามๆท้องกำลังขาวๆครับผม อุ้ย ของคนอยู่ในป่าหญ้านี่ตรงนี้ก็เน่าพี่
นี่ก็มีอยู่ครับผม
ครับ นี่ พี่ก็แม่น ว่าหม่องนี้เพิ่นเน่าหลาย
สองดอกครับ
เนี่ย ทางนี้ดีหรอวะ มันก็ออกอยู่
เสียงดีดีเลยครับ
ดีดี
นี่บ้างนี่
เห็นบ่
สองครับ ค่อยๆหามไปกับสองบาทผม
มื้อนั้นนี่แรกหลายเนาะ
นี่เด้เต็มเลย
แม่นแต่มื้อนี้บ่เห็นครับ
เมื่อน่ะมื่อนี้ไม่เห็น
เห็นบ่ โอ้จนเน่า
แม่นบ่
เนี่ยมึงบ่ดีเนี่ยบ่เห็นเลยมึงเนี่ย สวยบ่หรอ
นี่มันขอบคู่หน้า มากระแทเด้นี่
น้ำมันเดือดกันบ่
นี่ดิ สองดอก
อุ้ยอย่าว่าไม่สวงพี่
พี่
พี่
โอ้ย
อุ้ยพี่
แท้พี่ก็มาเนี่ย คิดว่าสิบ่ออกครับผม
นี่ดอกน้อยๆก็มีเด้ มาพุ่มก็เห็นมาต้นก็เห็นนำกันครับนี่ ดอกน้อยกัน นะครับ
โอ้ยดอกงามแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่มันเป็นดอกงามครับผม
กำลังพอแกงเลยครับผม
แม่น ดอกกำลังแกงแซ่บครับท่าน สี่ดอก
นี่บ่
ดอกหนึ่ง บ่ออกบนละหมองนี่กำลังเห็น เนี่ย โอ้ย ท้องขาวๆครับ
โอ้โหงามแฮง เอาสิพาไปเบิ่งอีกหน้าหนึ่งครับผม นี่นี่เบ้านี่
ใส่ นี่ออกคือกันมาข้างนี้ก็เลย อุ้ยพุ่นดิพุ่น
โอ้โหหลายอยู่หลาย
อุ้ย สามสี่ดอกไปเลย บ่
เดี๋ยวอีกนี่
เอามันสิออกอยู่ทางนั้น เดี๋ยวมาหาเป็นยังหอดกันครับ
อืม
ผมบ่มี นี่ก็ออกเนี่ย
ออกต้องไม่เอาหยาเนาะ
แต่ก็แน่ที่อย่างเงี้ยครับผม
แถวนี้บ่เคยได้จักเทื่อ
บ่เคยได้ แต่ก็บ่แน่นะบ่เคยได้อาจจะเห็นก็ได้
มาเบิ่งอีกหน้าหนึ่งครับผม แต่ว่าปีนี้สองบ่าวเพิ่นได้เก็บอยู่ครับ หน้านี้ออกหลายกว่าหมู่ครับผม
เพราะมารอบก่อนนี่เขาบ่ทันใส่ปุ๋ยครับ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยไปโดนแล้วนี่ ออก อันออกนี่ออกหลายแต่ได้นี่
แม่นครับ เทื่อก็มาอยู่นี่ช่วง ปิดคลิปครับผมก็ได้พูนตา เขามันก็บ่ได้ใหญ่ปานใด โอ้บรรยากาศเย็นดีแฮงครับ
เชียงใหม่เป็นไงบ่บ่ บ่เห็นบ่จักดอกเนาะ
แม่น นี่ครับมีบ่ปีนี้ พวกเธอเขาได้อยู่บ่แถวนี้
ได้ผู้นี้ก็ได้ผู้นี้ก็ได้ผู้หังก็ได้
แม่นบ่
แม่นได้ทุกผู้ ว่าของพี่ย้ายหลายผู้สุดท้าย
สุดท้ายเนาะหม่องใดหม่องกลางอะเน่าเต็มเลย
ก็หม่อง นี่มันก็ได้เก็บนี่ได้ดอกหนึ่งมาตัว
ใช่
เห็นจักดอกกระดอกอีหลีอุ้ยสองดอกอยู่
ดอกอยู่
นี่ครับ นี่สองดอกอยู่ครับนี่
รอบหน้านี่
รอบหน้าจะออกหลายกว่านี้อีกแล้วนี่
ครับผม
มันบ่ถ้ามันอยู่น้ำกองเนี่ยครับ
ทำสองบ่าวมาครับผม มึงเขางามไปนำกันครับ
นี่ดิ
นี่บ่
โอ้ย คนเงา โอ้ บ่แม่น เห็ดอิหยังมื้อนี่
งานขั้นคู่นี่ เงินจวดนี่
อาบน้ำแล้วเดี๋ยว
ครับ
นี่โค้งนี่เห็นไหม น้ำมันบ่หลายนะ
มันบ่ แต่ว่ากะซุ่มอยู่เด้
แต่ก็ซุ่มอยู่ ซุ่มบ่แห้งปานใด นี่ล่ะ คู่นี่ละหลายคันออกนี่ ออกไปเลยทั้งคู่นี่ครับ คู่นี้
ให้เบิ่งอยู่บากลางเบิ่ง เน่าหลายเด้เที่ยวนั้น
น้ำบ่มีเลย
น้ำบ่มีหมดนี่
หม่องนี้
ครับ อันนี้ได้เวลาสองบ่าวกับสิพาไปสรุปผลงานครับสองบ่าวครับ ยอดได้ยอดหมานครับผม เป็นหยังคือหอมคักแท้
หอมอีหลีได้เห็ด
แม่นบ่
แม่น นี่แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับผม
แกงหวานจ่วย
ๆ เอาอีกแล้ว หวานอีกแล้ว พี่น้องว่าเอาอีกแล้ว หวานอีกแล้วว่าซั่น
อันนี้แหละครับผม ไปหลายหม่องหลายไม้เนาะ แต่ว่าก็ได้ซ้ำนี้ครับผม
แต่ว่าดอกน้อยก็เห็นมาอยู่ครับผม
แม่นครับ
วันนี้ไปลายไม้แห้งครับแต่บ่ค่อยเห็นออก
แม่นได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าดีเนาะเห็นช่วงหน้าแล้งครับผม
แกงไงเติบอยู่เด้นี่
ครับ ดอกงามแม่น
ดอกเห็ดทองขาวๆเลย
เก็บใส่เลยบ่ เห็ดหยังดอกสีแดง
เห็ดผึ้งแดงหน่อยแต่บ่เอาดอกไปเป็นเสื้อซะ นี่ติล่ะ คือว่าสิได้บ่หลายปานนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าสองช่วงนี้สองมาทุกมื้อเลยครับ
แต่ว่าหน้านี่หน้าสุดท้ายนี่ก็เริ่มเห็นดอกสองดอกเนาะ
แม่นครับผม
ครับผม
น่าจะกำลังเริ่มครับหน้านี้เพราะว่าหน้านี้ว่านเขาจ้ากว่าหมู่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็สิออกที่หลังแล้วครับ
นี่นะครับ
ดอกเห็ด
ยอดได้ยอดมันทั้งสองบ่าว
มันคักมันแน่ครับผม
เอาละครับผมบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกะฝากความมันไว้เพียงส่ำนี้เนาะ บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกะขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกท่านครับที่เขามาร่วมเดินทาง มากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผม
แม่นครับ
ตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดจบคลิปเนาะ
แม่น
ครับ
สองบ่าวก็ลงทุ่งลงทาเก่าครับผมก็คือยังว่านะครับบ่ลงทุ่งลงทาเข้าป่าน้ำใหม่เข้าป่ายางนาครับผม
แม่นครับ
แต่ช่วงนี้สองบ่าวสิลงทุ่งเป็นหลักครับผม
ครับ
ว่าช่วงนี้เห็ดกำลังออกครับ เห็ดผึ้งขมยูคาเห็ดเสม็ดครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ฮักหน่อยๆฮักนานๆเด้อครับผม
ลาไปโดยบรรยากาศ แม่น้ำ
เย็นๆเนาะ
เย็นๆครับผม
สายน้ำมาเย็นแห้งครับ ผมอยากมองเลย